สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ Family Man พ่อบ้านงานครัว แต่วันนี้มันเป็นเรื่องของงานบ้านนะครับ บ้านไหนที่มีเอ่อเขาเรียกว่าเฟอร์นิเจอร์นะครับที่มันเป็นโซฟาหนัง เบาะหนัง เก้าอี้ทำงานหนังอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันชำรุดฉีกขาดนะครับเล็กๆน้อยๆเนี่ยจะทิ้งไปมันก็เสียดาย เพราะว่ามันแค่ฉีกตรงที่เรานั่งนะพอนึกภาพออกเนาะโซฟาเนี่ยมันโดนแบบกุญแจบ้านข่วนเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะจะทิ้งมันก็เสียดายเพราะมันใช้ได้อยู่อย่างอื่นมันดีหมดยกเว้นไอ้ตรงเบาะนั่นแหละนะครับวันนี้ผมก็เลยเอาอันนี้มานะฮะเนี่ยมันเป็นหนังเทียมนะครับปกติเวลาเบาะมอเตอร์ไซค์เบาะรถผมขาดผมไปเอาอะไรนะสกอตเทปอะที่มันเป็นแบบดีๆหน่อยอะไปติดแต่สักพักหนึ่งมันก็หลุดอีกละก็เลยสั่งไอ้นี่มานะครับมันเป็นหนังเทียมที่เอาไว้ซ่อมเบาะนะครับไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้เนาะเก้าอี้บางอันมันจะมีเป็นแบบคล้ายๆหนังเบาะหนังนะครับอันนี้เขาก็จะเอาติดทาบไปเลยนะฮะโซฟาหนังอะไรอย่างเงี้ยมันอะไรบ้างอะเบาะมอเตอร์ไซค์เบาะรถยนต์นะแต่วันนี้ผมจะเอามาซ่อมเบาะรถยนต์นะครับเพราะว่าเฟอร์นิเจอร์ที่อยู่ในบ้านผมเนี่ยมันไม่มีอะไรที่มันเป็นหนังเลยนอกจากเบาะมอเตอร์ไซค์กับเบาะรถยนต์นะครับอันนี้มันคือมันขาดเยอะแล้วก็เลยจะต้องซ่อมนะครับอันนี้ผมซื้อมาประมาณนี้นะนี่ นี่นะครับมันก็จะมีหลายร้านนะหลายขนาดหลายราคานะฮะอันนี้เนี่ยนะครับ กว้างประมาณยี่สิบนะครับยาวหนึ่งฟุตหรือว่าสามสิบเซนราคาประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบกว่าบาทนะครับมันก็จะมีแบบกาวข้างหลังเนี่ยมันเป็น สาม เอ็ม ผมก็เลยอยากจะให้มันดีๆหน่อยนะฮะถ้าขนาดที่ใหญ่กว่านี้นะครับก็จะราคาก็จะสูงกว่านี้นิดหน่อยให้ไปเลือกเอานะครับไปวัดดูก่อนว่าเราจะเอาขนาดประมาณไหนนะครับอ่าอันนี้เขาคือเขา ก็ใส่ถุงพลาสติกมาอย่างนี้นะนะครับ นะฮะก็เป็นอย่างนี้เนาะนะฮะแล้วแต่สีนะครับเราก็ดูว่าสีนะฮะของ อุปกรณ์นะครับโซฟาอะไรที่เราจะเอาไปติดมันเป็นสีอะไรแล้วก็เอาสีที่ใกล้เคียงแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวลองไปติดดูนะครับ อ่ะอันนี้เป็นเบาะรถที่มันขาดนะครับที่ผมจะซ่อมตรงนี้เนี่ยนะฮะแล้วตรงนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราทาบตรงนี้ก่อนอันนี้หลักๆเลยเนาะ เราก็เอามาวัดดูนะครับถ้าแบบนี้มันได้ไหมมันไม่ได้นะก็ต้องเอาแบบนี้เนาะ ประมาณเนี้ย เผลอๆ ได้แค่ส่วนเดียวแต่ว่า ได้หน่อยนึงนะครับประมาณนี้ อ่ะกะประมาณนี้แล้วก็ ที่จริงเอา คัตเตอร์ตัดน่าจะตรงกว่านะนะแต่ถ้าไม่ซีเรียสก็แบบนี้ก็ได้นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวเราก็ หาผ้ามา ทำความสะอาดเบาะนิดนึงนะครับ เผื่อมันมีฝุ่นนะ อ่ะแล้วก็จัดอะไรพวกนี้ดีๆให้มันแบบ ลักษณะมันจะเป็นแบบนี้นะ ข้างในมันนะ นี่ ประมาณนี้นะครับ รู้สึกว่ามันจะแนบสนิทกว่า สติกเกอร์อย่างอื่นนะที่ผมเคยเอามาติดนะครับ อันนี้ก็ลองวัดดูว่ามันได้ไหม เผื่อๆไปเลยก็ได้ครับ เราไม่ได้ซีเรียสเรื่องความสวยงามเนาะเราเอาการใช้งานนะครับ อ่าประมาณนี้ อ่าพอติดแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะนะครับนี่ ผมรู้สึกว่าเออมันก็แนบแน่นดีนะมันแน่นกว่า เขาเรียกว่าอะไรอะสกอตเทปอะไรทั่วไปอยู่แล้วนะครับ อืมน่าจะใช้ได้นานอยู่นะประมาณนี้เลย นะครับใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะหรือว่า TikTok ก็จะอยู่ในตะกร้านะครับอืม